สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะวันนี้เรามาชมเก๋าโชว์ของกันกับ Grille 15 นะ Grille 15 ซึ่งผู้เล่นชื่อว่าไอเรกูนะครับไอเรกูอ่านผิดหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะ เขาเขียนมาอย่างนี้ผมก็อ่านอย่างนี้แล้วกัน อ่านผิดขออภัยนะครับเรามาเล่น Grille 15 ครับ อยู่ใน map สนามบินนะครับโอ้โหมาถึงก็ซัดแบทแชท 25 ทีไป832 เลย อยู่ในห้อง tier 10 ล้วนนะ ในเกมนี้ไม่มีจอนไม่มีอาร์ตี้ด้วยนะครับ ซึ่ง ไอเรกูนี่เกิดทั้งฝั่งตะวันออกนะ มาเล่นตรงกลางเลย ยืนตรงกลางสไนเลย ซัดไปแล้ว 800 นะ อุปกรณ์ใส่มาเป็นเทอร์โบคุมเป้าครับ เป็นตัวโหลดเร็วแล้วก็ตัวอุปกรณ์ทดลองอีกชิ้นหนึ่งที่ลดการเบี่ยงเบนแล้วก็เล็งเร็วด้วย ด้านหน้าตรงนี้ Grille 15 ครับเล็งเร็วๆแล้วซัด เต็มๆครับได้ track ด้วย 795 ครับ แม่ นัดหนึ่งนี้สะใจครับ ยังอยู่ครับ Grille 15 เห็นหัวเห็นป้อมอยู่นะ แต่ยังโหลดไม่เสร็จแล้วเพื่อนมาบังครับ สุดยอดมากๆครับเพื่อน <laughs> แต่ยังเห็นอยู่ครับซัดเข้าไป 718 ครับ มี Grille 2 คันนะตรงนั้น โอ้ยังอยู่ครับ Grille ตรงนี้ครับ เรียบร้อยครับ 555 ครับ ได้มา1 kill ไฟติด sixth sense ขึ้นครับ ใน tier 10 ล้วนๆเกมนี้นะ เลือดจะอยู่ประมาณสัก 20,000 กลางๆนะครับ แต่ถ้าเกมไหนมี tier 11 ด้วยเนี่ย เลือดมันจะขยับขึ้นไป 30,000 เลยนะ 30,000 เลย ก็ทำให้ HP รวมมันสูงขึ้น เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะทำ damage สูงขึ้นนะครับ ผมก็บอกในเกมนี้เลยนะครับว่า อนาคตปรับแน่นอนครับสำหรับเก๋านะครับ มาตรฐานปรับขึ้นแน่นอนครับสำหรับ tier 10 และก็ tier 11 8,000 นี้เราอาจจะได้เห็นกันน้อยลงนะครับ อาจจะขยับค่อยๆขยับเป็น 9,000 แล้วกันนะครับสำหรับมาตรฐานของเก๋ามาตรฐานมันต้องสูงขึ้นอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ด้านหน้าครับใกล้ๆเลย CS 63 CS 63ครับมาจ่อๆเลยนี้ก็ โอ้โหซูมขนาดนี้จะซัดกันไป837ครับ แม่ จ่อๆยิง สะใจดี โหลดครับไกลๆนี่เห็น4005อยู่ไกลๆนะ แต่ว่าหายไปแล้วครับ ออกไปนี่ไม่รู้ว่าใครจะยิงใครนะเอาเห็นครับโอ้โหเข้าเล็งมาทางนี้ด้วย โอ้โดนครับ847ครับดีว่าเขายังไม่ยิงเข้ามานะมัวแต่เล็งอยู่นะ405แล้วก็ยังอยู่ที่เดิมครับ405ไอเรกูโหลดใกล้เสร็จครับ ออกมาพยายามเล็ง405เห็นด้วย เล็งสักหน่อยแล้วซัดครับลายไม่ใส่ด้วยครับ660ไป ไปแล้วครับ405ไปแล้วครับไม่อยู่ครับ ตรงนี้ มีช่อง แต่ว่ามองไม่เห็นเฮฟวี่เห็นแต่ปลายกระบอกปืนนะ ตั้งปืนรอไว้ก่อนครับ ฝั่งใต้ทีมของไอเรกูนี่ ดันเข้าไปแล้วครับ Grille 15ก็ยังโหดอยู่นะ ถึงแม้ว่าจะมี tier 11เข้ามาแต่ tier 11 mechanic คือ ต้องยืนเล็งนานๆถึงจะแรง ตรงนี้ไม่ต้องครับออกมาแล้วซัดได้เลยครับ ยังไงก็ damage 750ตรงนี้คาโนพิเนอร์แหมจ่อๆทำเหมือนจะออกแล้วก็ไม่ออก เห็นอยู่หน่อยนึงโอ้โหจิกเข้าด้วยครับ662นะ โดนสวนมา400ครับ คมครับ คมเหมือนเดิมครับ Grille 15 7 เท่าครับสกอร์ คือทางฝั่งใต้เนี่ยทีมของไอเรกูได้อยู่ครับแต่ว่า ลาย heavy ลายในอุโมงค์เนี่ยลายในถ้ำเนี่ยมัน เหมือนเขาจะพยายามจะดันออกมานะ ไอเรกูก็ขยับมาช่องนี้ครับ ใครวิ่งผ่านนี่โดนครับ ดันออกมานี่ใครวิ่งผ่านโดนครับแบบนี้ครับ759ครับยิง IS-7 ด้านข้างไปครับ โอ้แล้วแตกจริงๆครับลายเฮฟวี่ครับแตกจริงๆครับ โอ้แบทเจอร์ครับ ไอเลยกูทันไม่เอ่ยแบทเจอร์ ทางขวามีเมาส์อยู่ครับ แต่ว่ายังอยู่ปากถ้ำอยู่เลยโอ้ยโดน Grille 15ยิงเข้ามาเดียวไม่เสียเลือด โดนกระบอกปืนครับปืนเหลืองครับ มี IS-7 คันหนึ่งวิ่งเข้ามาที่ฐานเลยนะ ตรงนี้ครับเห็น IS-7 ครับอีกคันหนึ่งเล็งแล้วซัดครับ832ครับ เมาส์ตรงนี้ครับแต่ว่ายังโหลดไม่เสร็จ ทันไหมเอ่ยทันอยู่ครับโอ้ย775ครับ Sixth Sense ขึ้น เห็นนี่ครับรออะไรครับ เพราะว่า IS-7 มาข้างหลังตรงนี้แล้วครับ โอ้โดนมานัดหนึ่งครับไอเรกูโหลดเล็งรอแล้วซัดครับ738ครับ คือยิงเสร็จนี่ไม่ต้องดูนะครับไม่ต้องดูผลงานครับยิงเสร็จแล้วไปเลยครับ อยู่รอดูนี่โดนครับนี่ก็โดนหนีไม่ทันครับโดนมาอีก455ครับ ก็ถือว่าสู้ดีครับถึงแม้ว่าตัวเองจะบางขนาดนี้นะ โอ้โหเพนกันครับจะตายอยู่ครับ เหลือเลือดอยู่463แล้วตรงนี้ Grille 15อีกคันหนึ่งนะ เล็งรอไว้ก่อนครับ เห็นตัวรถเรียบร้อยครับช่วยเพื่อนเก็บไปครับได้มาคิวหนึ่งเป็น2คิวครับ ได้ damage มานิดหน่อยครับ คราวนี้ก็จะเหลือ Heavy Tank อีก3คันเท่านั้นเหลือ S7 2คันแล้วก็ Mouse 1คันนะ เล่นได้ดีครับถือว่าเล่นได้ดีเลยนะ เอ้า Sixth Sense ครับ Sixth Sense ขึ้นครับ ไม่รู้ใครเห็นครับ เมาส์หรือเปล่า เมาส์อยู่ไหนครับ อยู่นี่โอ้โห มองไม่เห็นได้ไงตัวใหญ่เบ้อเร่อเทอ ใช้มุมมองที่แบบว่าต้องมอง เมาส์นะ เห็นท้ายอยู่นิดหนึ่งสำหรับ IS-7 เมื่อกี้อ้าวเมาส์หันหน้าหนีครับ IS-7 ไม่มองครับเรียบร้อยครับ ได้ไปอีกคิวนึงครับ3คิวแล้วเพื่อนเก็บเมาส์ไปเรียบร้อยครับในเกมนี้โอ้สุดยอดมาก มันสะใจจริงๆกับเกมนี้กับ Grille 15 นะโอ้โหเสียงก็สนั่นเลยนะแล้วก็ damage ก็โหดมากหลายๆนัดก็ขึ้นไปถึง800นะครับก็ในเกมนี้ก็ M แตกครับได้เอ Tanker มานะครับได้เหรียญ Confederate หรือว่าสัมพันธมิตรนะครับ High Caliber ปืนลำกล้องใหญ่แล้วก็ Tanker Sniper นะครับก็ เป็น รถ sniper ที่โหดอีกคันหนึ่งแม่นนะครับแรงแม่นเล็งเร็วด้วยนะคล่องตัวดีด้วยนะครับก็ โหดจริงๆนะครับสำหรับ Grille 15 ได้เงินมา 100,000ครับค่าประสบการณ์ 790พันธบัตร7ใบครับยิงไปเยอะมากนะครับยิงไปถึง 9,466 damage 3 kill ด้วยกันครับประสบการณ์ดิบ 1,172 นะครับ ยิง 14 เข้าเป้า 14 เจาะเกราะ 14 นะคือแบบโอ้โหแม่นยำ 100% นะ ไม่พลาดสักนัดเจาะเข้าทุกนัดนะ จุดเล็กจุดน้อยเอาหมดอย่างคมนะ <laughs> อย่างคม damage 9,400 ครับ ไม่มี assist ไม่มีบล็อกอะไรทั้งนั้นครับ เป็นบัญชีพรีเมียมค่าซ่อมไป 15,000 ค่ากระสุน 23,000 ยุทธปัจจัย 23,000 เหลือเงินมาใช้ 51,000 อันนี้ได้จาก boost ด้วยนะน่าจะเป็น boost นะก็โอ้โหมันสะใจจริงๆนะถึงแม้ว่าจะเป็นรถ tier 10ก็เถอะนะไม่ได้มี mechanic เพิ่มเติมแต่โหดโหดจริงนะครับสำหรับ Grille 15 แล้วก็คนเล่นเล่นดีด้วยต้องยอมรับเลยต้องชมเลยว่าเล่นดีมากครับเล่นดีมากรู้จักย้ายรู้จักจังหวะนะแล้วก็กล้าเล่นนะครับก็ยังไงก็ขอขอบคุณไอเรกูด้วยนะครับอ่านชื่อผิดขออภัยนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณด้วยนะครับแล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe ให้ Nicky TV ด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ